พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพระบารมี คือคุณความดีทั้งหมดนะคะ นานเท่าไหร่กว่าจะได้รู้ความจริง ซึ่งผู้ที่ฟังพระองค์นะคะสามารถเห็นความเป็นพุทธะ ผู้ตรัสรู้ความจริง ทุกสิ่งทุกอย่าง โดยประการทั้งปวง จนกระทั่งผู้นั้นเนี่ยค่ะสามารถที่จะเป็นคนที่ตรงนะคะ เห็นโทษของความไม่ดี และก็รู้ว่าความไม่ดีเนี่ยสามารถจะค่อยๆหมดไปได้ ถ้าไม่รู้เมื่อไหร่ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวัน อย่างเราเห็นนะคะ เด็กเล็กๆเนี่ยน่ารักมาก ช่วยเหลือผู้ใหญ่ด้วยนะคะ ทำความดีตั้งหลายอย่าง พอโตขึ้นเป็นไงคะ เป็นคนเลวก็ได้ ฆ่าคนก็ได้ ทุจริตต่างๆได้ ทำอะไรก็ได้ เพราะไม่รู้ความจริง และก็ยึดถือในความเป็นเรา จนกระทั่งสามารถทำทุกอย่างได้เพื่อคิดว่าเป็นเรานะคะ แต่ก็จากโลกนี้ไป ไม่เหลือความเป็นบุคคลนี้อีกเลย เป็นคนนี้ได้เพียงชาตินี้ชาติเดียวเท่านั้น ชาติก่อนเป็นใครมาจากไหน สุขทุกข์ประการใด ทรัพย์สมบัติเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง ไม่เหลือเลยค่ะ เพราะจริงๆแล้วก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะ เมื่อย่อยลงไปละเอียดยิบแล้วก็คือว่ากำลังเกิดดับทุกขณะ นี่คือพุทธะ ผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้ความจริง ถึงที่สุดโดยประการทั้งปวง ถ้าเข้าใจอย่างนี้นะคะ ความดีก็จะเพิ่มขึ้น เพราะรู้ว่าโทษของอกุศลเนี่ยมากมายมหาศาลแค่ไหน เท่าที่มองเห็นอยู่ทุกวันนี้ ก็เห็นแต่อกุศล มาจากไหน มาจากความไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่รู้จริงๆนะคะ ก็จะทำสิ่งที่ไม่เป็นโทษกับตนเอง กับประเทศชาติกับโลก